คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อนายสมซามาเร็วจ้า มาค่ะ มาเลยมาเลยมาเลยนะคะ ใครนี่วินใครนี่ใจจ้า พี่น้องนะคะทุนสองหมื่นกว่าบาทเด้อค่ะเด้อนะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มานะหาราคาอาแปะเด้อจ้าเด้อมาทุนสองหมื่นค่ะ ใส่ก่อนเลยจ้านะคะเนาะมาค่ะ โอ้ยให้โศกให้ลาภให้มั่งให้มีนะคะ มาเป็นไดบัดนี้ เออ นะคะทุกคนใส่มาเลยป๊าดหกสิบบาทนะคะ ใส่มาต่อค่ะสิบค่ะ โอ้โหสองร้อยสี่สิบห้าบาท เสียดายซองแดง อ้าวปลาทองค่ะสี่ร้อยยี่สิบปลาทองกับ A ค่ะ อ่า ใครนี่วินเด่นนะ วันนี้ใครนี่วินเด่นนะจ๊ะ นะคะเนาะ อ้าว มา มาเลยพี่น้องนะคะ ใส่ไปก่อนเลยจ้า อุ้ย เพียง เฮงเฮงปังปัง โอเค ไม่เป็นไรค่ะ รอบหน้าอย่างนี้ คนเรามันปังกันได้นะจ๊ะ เออ ใส่มาเลยพี่น้อง ใส่มาเลย เจค่ะ มาเลยค่ะ มาป๊าดคิงอุ้ยซองแดงค่ะ วายสองกะ ยังไงสุดยอดมากหกร้อยยี่สิบบาทพี่น้อง คิงต่อค่ะป๊าด คิงออฟนะคะ ใครนี่วินอีหลีนะคะเก้าร้อยสามสิบบาทพี่น้องมาบัดนี้มามา มาเลยบัดนี้มาเลย คิงต่อค่ะสไหนบุ้ยนะคะ โอ้อาแปะต้องมาแล้วแหละอาแปะต้องเข้าแล้วแหละนะคะ ต้องมาแล้วอาแปะนี่นะคะ อุ้ยสุดจัดมากนะคะ สุดไปเลย ผิวไหวดังสายน้ำนะจ๊ะอุ้ยนะ คิวค่ะ สุดค่ะ โอ้ ไปค่ะสามร้อยหกสิบค่ะ เจค่ะ เอ้ย สุดยอดสามร้อยหกสิบ ไปต่อ อืมป๊าดกินเต็มกระดานสูงดงาม อ่อนช้อยนะคะสองพันกว่าบาทนะคะ ลงมา ลงมา เจต่อค่ะ ปลาทองนะคะ อีกหนึ่งตัว ลงมา ลงมา โอ้โห มาบัดนี้ ต้องมีสักวันต้องเป็นวันนี้นะคะ โอเคบ่มาก็ได้ ไม่มาก็ได้จ้า เงินก้อนโตแตกๆนะคะป๊อด สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะพี่น้องสุดยอดมาก ไปเลย ไปต่อจ้า อาแปะต้องนอนมาแล้วแหละนะคะ ต้องมาแล้วนะคะ สามร้อยห้าบาทค่ะ สุดจัดค่ะ สิบค่ะ อุ้ย เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อนะคะ เออ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามอยากเล่นเข้าไปได้เลยนะคะ วันนี้ใครนี่วินเด่นนะคะ พี่น้องเด่นอีหลีนะคะ ดวงกำลังมากำลังมาเลยเกมนี้นะคะ เข้าไปได้เลยลิงก์ใต้คอมเมนต์ พี จี นะจ๊ะ วันนี้สวัสดีค่ะ